สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำ สาคูนะคะ เป็นสาคูถ้า ทั่วๆไปเขาก็จะเรียกสาคูไส้หมูเนาะแต่ของพี่อ้อยอ่ะ จะทำคล้ายๆกับสาคูไส้หมูนะคะ แต่ว่าเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็คือเรา ไม่ใส่หมูนะคะ ไม่ใส่หมูเนาะ ก็พี่อ้อยผัดไส้ไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ตัวสาคูนะคะ สาคูนะคะจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะของพี่อ้อยนะคะงวดนี้ นะคะ ทุกทีนะคะพี่อ้อยจะใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่งวดนี้ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ นี่พี่อ้อยใช้ไปแค่ ไม่ถึงครึ่งห่อนะคะ เวลาก่อนเราจะแช่น้ำนะคะ ก็คือใส่น้ำลงไปให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็รินน้ำออกไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าถ้าคนเขาก็จะเละนะคะ พอเรารินน้ำออกแล้วนะคะรินน้ำออกให้หมดเลย แล้วก็เติมน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งใส่น้ำให้เหนือตัวเม็ดสาคูประมาณ1 มิลนะคะ ให้เหนือเม็ดสาคูประมาณ1 มิล แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขา อิ่มตัวนะคะ แล้วก็ จะใช้นะคะ ก็นำมานวด ของพี่อ้อยจะไม่ใช้แบบเป็นเม็ดๆนะคะ ก็จะนวด บางที่ จะใช้แบบเป็นเม็ดๆนะ นี่พี่อ้อยจะนวด แต่ว่า นวดแค่ให้เนื้อเขาหนึบนะคะ แต่ว่าไม่ให้ตัวเม็ดเขา เนียนนะคะก็เวลาเราทำเสร็จแล้วก็จะมีตัวเม็ดสาคูให้เห็นบ้างนะคะ เวลา ถ้าจะทำขายนะคะ พี่อ้อยแนะนำเนาะถ้าจะทำขายนะคะสาคูนะคะ นวดเอาไว้ แต่เย็นเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วพอตอนเช้า เราจะมาปั้นนะคะ ตัวสาคูเขาเนื้อเขา จะหนึบนะคะ หนึบแล้วก็เวลาทานจะอร่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวมาปั้นแล้วก็มาต้มสาคูกันรอแป๊บหนึ่งนะคะพี่อ้อยจัดพื้นที่แป๊บ นี่นะคะ ไส้ สาคูนะคะพี่อ้อย ปั้นเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาห่อกันเนาะพี่อ้อยห่อไปหน่อยหนึ่งแล้ว จะไม่ใช้ แป้งหนานะคะ เพราะว่า พี่อ้อยจะห่อไส้ใหญ่แป้งจะบางมากนะคะ เดี๋ยวไปต้มกัน สาคูของพี่อ้อยทำนะคะพี่อ้อยจะไม่นึ่งนะคะพี่อ้อยจะใช้ต้มเอาเนาะ ใส่ลงไปต้มนะคะพอเขาสุกนะคะเขาจะลอยขึ้นมานะลอยขึ้นมาแล้วก็ตักได้ตักขึ้นนะคะ ผักนี้ไม่ได้ทำขนมปักหม้อนะคะเพราะว่า หม้อที่ทำขนมปักหม้อนะพี่อ้อยให้หลานสาวไปนะคะ หลานสาวเขาจะทำก๋วยเตี๋ยวปักหม้อเนาะ พอดีวันนั้นเข้ามาเราก็เลย ให้เขาไปเพราะว่าบ้านใหม่นะคะที่เก็บของจะน้อย นะคะก็เลย ให้หลานไปดีกว่าเพราะว่าเขาจะได้ไปทำอาชีพได้ อยู่กับเราถ้าเราเก็บเอาไว้นานๆเราใช้ทีก็เหมือนไม่มีประโยชน์เนาะ ที่จริงหม้ออะไรก็ใช้ได้ถ้าเราจะทำนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำ ตรงนี้ยังเหลือแป้งอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอหยุดกล้องแป๊บนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวรอให้เขาลอยก่อนนะคะ ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะ สาคูพี่อ้อยนะพี่อ้อยทำขายก็ไม่ได้ทำลูกเล็กนะคะก็ลูกประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนก่อนนี้นะขายลูกละบาท วันนั้นนะคะไปโรงพยาบาลเนาะ ไปเจอ เขาใส่อยู่แค่เท่าไหร่นะคะ5ลูกขาย35 บาท โอ้พี่อ้อยเห็นแล้วจะเป็นลม <laughs> สมัยเราขายเรายังว่าเราแพงเลยนะคะเพราะว่าแรกๆเลยสมัยก่อนนู้นน่ะเราจะขายแค่ลูกนึง50 ตังค์หรืออะไรประมาณนั้นตอนหลังๆมาขายลูกละบาทเราก็ว่าแพงแล้วจะประมาณนี้นะคะลูกละบาท ไปเจอที่โรงพยาบาลลูกเล็กเล็กมากๆเลยเล็กโตกับหัวแม่มือนิดเดียว ขาย5ลูก35 บาท อึ้งค่ะ <laughs> ลอยแล้วนะคะใช้ได้แล้วเดี๋ยวพี่ขอปิดเตาก่อน ตัก ใส่ที่ตรงนี้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มเย็นนะคะตัวเนื้อเขาก็จะใสนะคะตัวสาคูจะใสเนาะแล้วก็จะเห็นไส้ สีเข้มๆข้างใน เดี๋ยวรอให้เย็นอีกแป๊บนึงเดี๋ยวมาจัดใส่จานกัน ตอนนี้ยังไม่เย็นมากนะคะแค่อุ่นๆเนาะ จะเห็นว่าเนื้อสาคูจะใสแล้วนะคะจะเห็นไส้ข้างใน พอดีกระเทียมเจียวพี่อ้อยไม่ได้เจียวใหม่เนาะก็จะใช้ เป็นตัวกระเทียมเจียวที่ทำไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะพอดีเราจะต้องใช้น้ำมันจากเขาด้วยเนาะ ก็เลยไม่ได้เจียวใหม่ น้ำมันตัวนี้ทานได้นะคะไม่ต้องกลัว เรื่อง คอเลสเตอรอลหรือไขมันอุดตันเนาะเพราะว่าพี่อ้อยใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ คราวนี้ผักชีซื้อมาเยอะนะคะก็ เดี๋ยวจะ มีการทำขนมอีกนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะทำเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเอาไว้ มาชมกันนะคะจากคลิปต่อๆไปของพี่อ้อยนะคะยังไงพี่อ้อยก็ฝากด้วยนะคะฝากช่องหลานชายนะคะช่อง น้องซีนะคะเด็กน้อยอยากมีช่องนะคะเด็กน้อยอยากทำช่องเนาะเขาก็จะมาคอยดู พี่อ้อยตลอดนะคะเวลาทำคลิปเวลาอะไรนะคะตอนที่เขาอยู่บ้านเนาะ เสร็จแล้วค่ะ สาคูไส้หมูมังสวิรัตินะคะ มาทานด้วยกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะพี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ